ขออนุญาตเข้าหัวข้อต่อไปนะครับ ก็วันนี้จะบรรยายเรื่อง นวัตกรรมมะเร็งเต้านม จะพูดเน้นในเรื่องหัวข้อนี้จะเน้นเรื่องของการป้องกันนะครับ หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมะเร็งเต้านมป้องกันได้เหรอป้องกันยังไงนะครับ ก็ลองถามคำถาม ทดสอบความรู้พวกเรานิดนึงก่อนนะครับ การรับประทานอาหาร นะครับ ในกรณีถ้าเรายังไม่ได้เป็นมะเร็งเต้านมเนี่ย ควรจะหลีกเลี่ยงอะไรเพื่อป้องกันการเกิดมะเร็งเต้านมครับ หลีกเลี่ยงนะครับ หลีกเลี่ยง อันที่หนึ่งชากาแฟ อันที่สอง เนื้อไก่ มีคนบอกว่าทานเนื้อไก่เยอะๆ เป็นมะเร็งเต้านม อันที่สามเนื้อสัตว์ใหญ่ สัตว์ใหญ่ในที่นี้ก็คงหมายถึง วัวควายหมูอะไรพวกนี้นะครับ อันที่สี่นมวัว ผลิตภัณฑ์นมวัว หรืออันที่ห้าไม่มีอะไรที่ต้องห้ามนะครับ ใครตอบข้อหนึ่งบ้างครับ ชากาแฟเคยได้ยินใช่ไหมฮะ บางคนก็ไม่กล้าทาน หรือบางคนก็ทานทุกเช้า <laughs> ผมก็ทานอยู่ด้วย ครับ เนื้อไก่ มีคนยกอยู่ 2-3 คนนะครับ เนื้อสัตว์ใหญ่ ยกมือคนหนึ่ง นมวัวมีไหมครับ ใครไม่ทานนมวัว เพราะกลัวมะเร็ง ไม่เกี่ยวกับแลคโตสนะฮะ หรือว่าไม่มีใครตอบข้อ 5บ้างครับ โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับ จะเฉลยอยู่ในสไลด์ที่พูดนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเป็นมะเร็งไปแล้วเป็นมะเร็งเต้านมแล้ว รักษาครบแล้ว หรือว่าระหว่างรักษาเนี่ย มีอาหารอะไรที่จะต้อง ควรจะรับประทานเพื่อป้องกันไม่ให้กลับมาเป็นซ้ำนะครับ ควรจะหันกลับไปทานมังสวิรัติไหมนะครับ เลี่ยงเนื้อสัตว์ทุกอย่าง เลี่ยงไข่ เลี่ยงนม หรือควรจะทานเป็นแบบชีวจิต เน้นธัญพืช นะครับ หรือควรจะไม่กินน้ำตาลเลย มีคนบอกกินน้ำตาลไปกระตุ้นมะเร็งโตเร็ว จริงไหม หรือไม่ควรกินรสจัด ผมจะเจอคนไข้พูดอยู่เรื่อยๆว่า เขาห้ามใช่ไหมหมอ พวกหมักดอง ของเผ็ดๆเนี่ย กินแล้วเดี๋ยวมะเร็งมันชอบอะไรจัดๆ ผมก็ไม่รู้มันชอบได้ยังไงนะครับ หรือว่าจริงๆแล้ว ก็ทานไปให้ครบ5หมู่นะครับ มี ก็ยังไม่เฉลยแล้วกันนะครับ คงมีคำตอบในใจตัวเองอยู่นะครับ ย้อนกลับไปดูว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดมะเร็งบ้างนะครับ ก็ที่เราทราบกันค่อนข้างมากเลยคือเรื่องพันธุกรรมนะครับ แล้วก็เรื่องการดำเนินชีวิต การดื่มสุรา อาหารที่รับประทาน การออกกำลังกาย สภาพแวดล้อม มลภาวะ PM 2.5 นะครับ โควิดนี่ไม่เกี่ยวนะ <laughs> อาชีพการงานนะครับ เกี่ยวไหม คนเป็นพยาบาล อยู่เวรดึกบ่อยๆ ทำให้เป็นมะเร็งเต้านมเพิ่มขึ้นไหมนะครับ อันนี้ก็ มีคนศึกษาไว้เยอะแยะมากมายนะครับ ก็อยากจะมาเน้นว่าจริงๆแล้วมะเร็งเต้านมสิ่งแรกที่ต้องคิดถึงเลยคือเรื่องของฮอร์โมนเพศเพราะมันจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกัน มันเป็นอวัยวะของสตรีเพศเนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องสัมพันธ์กับฮอร์โมนเพศหญิงนะครับ ก็จะต้องย้อนไปดูว่ามีเรื่องของลักษณะการเจริญพันธุ์ อายุเริ่มมีประจำเดือนครั้งแรกเมื่อไหร่หมดประจำเดือนครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะครับในระหว่างนั้นมีการตั้งครรภ์การตั้งครรภ์เนี่ยตอนอายุเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีการรับฮอร์โมนจากภายนอกเข้าไปไหมนะครับคือข้างบนเนี่ยเป็นเรื่องของภายใน การดำเนินชีวิตของเราเองแต่เรื่องภายนอกเนี่ยคือเรารับเข้าไปเช่นบางคนบอก โอ๊ยประจำเดือนไม่เห็นมีเลยประจำเดือนน้อยอ๋อมันน้อยเพราะอะไรเพราะฉีดยาคุมมา20ปีอันนี้ก็ รับฮอร์โมนเข้าไปเต็มๆ20ปีนะครับ บางคนก็พอเข้าวัยทอง ก็คุณหมอแนะนำบอกตอนนั้นไม่ได้มีอาการอะไรแต่คุณหมอบอกว่าอยากให้เป็นสาวงั้นเอาฮอร์โมนเพศไปกิน จนถึงอายุ60กว่ายังมีประจำเดือนอยู่ก็มีผมก็เจอนะฮะ แล้วก็เจอพร้อมๆมะเร็งเต้านมด้วยนะครับงั้นตรงนี้ก็ เป็นปัจจัยซึ่งเรา ถ้าถามว่าวิธีป้องกันมะเร็งเต้านม ถ้าตรงนี้เลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงใช่ไหมเพราะตรงนี้เป็นเรื่องที่เราหามาใส่ตัวเราเอง ใช่ไหมแต่ตรงข้างบนเนี่ยเราอาจจะเลี่ยงไม่ได้นะครับตรงข้างบนคือเราจะไปกำหนดว่า เราจะมีเมนตอนอายุเท่าไหร่เราคงกำหนดไม่ได้นะครับแต่ตรงข้างล่างเนี่ยเรากำหนดได้งั้นอันนี้ก็เป็นวิธีป้องกันง่ายๆแล้วถ้าอยากจะป้องกันมะเร็งเต้านมนะครับ นี้จะย้อนไปอีกอันหนึ่งซึ่งบางทีเรามองข้ามไปนะครับก็คือเรื่องน้ำหนักตัวนะครับกับการเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเต้านมนะครับ <coughs> อันนี้มีการวิจัยมาอย่างชัดเจนนะครับว่า สตรีทั่วไปที่ยังไม่ได้เป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยถ้ามีอายุน้ำหนักเกินโดยเฉพาะถ้าไปเกินตอนช่วงใกล้ๆเมนหมด นะ หรือว่าในวัยหมดประจำเดือนแล้วเนี่ย จะมีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเต้านมสูงกว่าคนที่น้ำหนักไม่เกินนะครับอันนี้มีข้อมูลชัดเจนนะครับ แล้วก็สามารถอธิบายได้ทางการแพทย์ด้วยนะครับ โดยความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าดัชนีมวลกายเกิน 25 ก็คือเริ่มท้วมๆเนี่ยนะครับ ความเสี่ยงก็เพิ่มขึ้นประมาณ 1.3 ถึง 2.1 เท่านะครับ ก็อาจจะดูไม่เยอะนักแต่ก็ 2 เท่านะครับงั้นตรงนี้ถ้าเราควบคุมน้ำหนักตัวได้มันก็จะลดความเสี่ยงตรงนี้ลงอันนี้ก็เป็นวิธีป้องกันมะเร็งเต้านมแบบง่ายๆ บางคนบอกลดน้ำหนักมันก็ไม่ง่ายนะแต่ว่าถ้าเราทำได้มันก็ดีนะครับ งั้นถ้าน้ำหนักเกินจริงๆควรทำไงครับก็ปรึกษาถ้าควบคุมด้วยตัวเองไม่ไหวก็ต้องปรึกษาโภชนะบำบัดลองปรับพฤติกรรมการกินนะครับ แล้วก็หลายๆครั้งมันก็มี การ ผ่าตัดไปถึงขั้นผ่าตัดเนาะที่อาจจะช่วยให้การลดน้ำหนักลงได้นะครับ ซึ่งมีการศึกษาด้วยนะครับว่าถ้าเราลดลงได้เนี่ยจะลดการกลับเป็นซ้ำของมะเร็งเต้านมลงได้ 25% นะครับอันนี้ฝากสำหรับคนที่เป็นมะเร็งเต้านม แล้วตัวท้วมๆน้ำหนักเยอะ ถ้าเราลดลงได้เนี่ยโอกาสที่โรคจะกลับมาเนี่ย 25% ไม่ต้องมาถามว่า กินไก่ได้ไหมกินนมได้ไหมต้องไปกินชีวจิตไหม คุณป้าลดน้ำหนักให้ได้ก่อนตรงนี้ลดได้ 25% แล้วนะครับ สาเหตุถ้าอธิบายทางการแพทย์ก็คือว่า เพราะว่าพอเราเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนเนี่ย แหล่งที่มาของฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยจะมาจากไขมันที่สะสมในร่างกายเรานะครับ ในช่วงก่อนหมดประจำเดือนเนี่ยแหล่งหลักๆจะมาจากรังไข่ใช่ไหมที่ทำให้เรามีเมนทุกเดือนแต่พอเรารังไข่หยุดทำงานแล้วเข้าวัยหมดประจำเดือนเนี่ยร่างกายก็ยังมีฮอร์โมนเพศหญิงอยู่นะครับฮอร์โมนเนี้ยมาจากไขมันที่สะสมอยู่อันยิ่งไขมันพอกพูนเยอะก็ยิ่งมีการสร้างฮอร์โมนออกมามากนะครับ งั้นปริมาณฮอร์โมนที่เยอะอยู่ตลอดเวลาในร่างกายเราเองเนี่ย โดยเราไม่ต้องไปกินเข้าไปเนี่ย มันก็จะกระตุ้นให้เซลล์มะเร็งเกิดขึ้นได้ความผิดปกติต่างๆเกิดขึ้นได้ถ้าเป็นมะเร็งเต้านมอยู่ก็ทำให้มันกลับมาเกิดซ้ำได้นะครับ งั้นอาหารที่จะช่วยให้มีน้ำหนักตัวที่เหมาะสมนะครับจริงๆก็ สูตรคล้ายๆอาหารของคนเป็นเบาหวานเลยนะครับก็คืออันนี้เน้นเฉพาะคนที่น้ำหนักเกินนะครับแต่ถ้าผอมๆอยู่แล้วน้ำหนักไม่เกิน ก็ปฏิบัติตัวดีอยู่แล้วไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรนะครับ ลาบส้มตำปลาร้าอะไรก็จัดเต็มไปไม่ต้องไปปรับนะครับแต่ถ้าน้ำหนักเกินอยู่แล้วเนี่ย ก็ต้องปรับนิดนึงนะครับเพิ่มไฟเบอร์ ถั่วข้าวซ้อมมือมีผักผลไม้เสมอ ก็พยายามลดหวานหวานลงนะครับลดไขมันพวกเนื้อติดมันหนังไก่นะครับ ถามว่าเนื้อสัตว์ทานได้ไหมจริงๆในนี้ไม่ได้ห้ามเลยนะเพียงแต่ว่าให้มันไขมันน้อยลงนะครับ แล้วก็ดื่มนมอะไรเนี่ยดื่มได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าดื่มแบบพร่องมันเนยนะครับ งั้นอันนี้เป็นข้อมูลซึ่งผมเอามาจาก กระทรวงสาธารณสุขของประเทศอเมริกานะครับ แล้วก็สถาบันสาธารณสุขศาสตร์ สถาบันมะเร็งของอเมริกานะครับ หรือแม้แต่สถาบัน ทางแพทย์ทางเลือกของอเมริกาเองเขาก็มีสถาบันนะเขาก็เขียนอย่างนี้เองเลยครับไม่ใช่ว่าแพทย์ทางเลือกจะสนับสนุนอาหารเสริมนะครับเขาเขียนอย่างนี้เองเลยว่า สิ่งที่ผู้ป่วยมะเร็งทุกคนจำเป็นต้องทราบก็คือไม่มีอาหาร หรืออาหารเสริมพิเศษจำเพาะชนิดใดชนิดหนึ่งที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าป้องกันหรือรักษามะเร็งได้นะครับ การรับประทานอาหารประเภทใดประเภทหนึ่งอย่างเดียวซ้ำๆมากเกินไปเนี่ยไม่ก่อประโยชน์และอาจก่อให้เกิดโทษด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเฉลยของคำถามที่ผมถามไปเมื่อเช้าเมื่อกี้นี้2ข้อนะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องพันธุกรรมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำถามซึ่ง หลาย ๆ ท่านก็ ติดใจอยู่ มีคุณแม่เป็น มีคุณน้าเป็นนะครับเขาบอกว่าถ้ามีสมาชิกในครอบครัวที่เป็นสายตรงเป็นมะเร็งเต้านมคำว่าสายตรงเนี่ยหมายถึงว่า พ่อแม่พี่น้องเท่านั้นนะครับ สามีภรรยาไม่ใช่สายตรงนะครับไม่เกี่ยวไม่ใช่ญาติเรานะครับ แต่ถ้าเถิบออกไปอย่างนั้นก็เป็นสายที่2สายที่3ถ้ามีสายตรงเป็นเนี่ยตัวเราเนี่ยมีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเต้านมมากกว่าคนทั่วๆไปประมาณ 2-5 เท่า อันนี้เป็นตัวเลขเฉลี่ยนะครับ แต่ว่าก็ต้องไปดูตามอายุด้วยของคนที่สายตรงที่เขาเป็นนะครับ ยกตัวอย่างมีคุณแม่เป็นตอนอายุ 35 อย่างนี้โอกาสที่จะมีความ ผิดปกติทางพันธุกรรมจะสูงมากนะครับ ทีนี้ก็จะมีข้อมูลว่าเอ๊ะ ถ้ามีเจอมะเร็งในครอบครัวเนี่ย พอจะเดาๆได้ไหมว่า หรือตัวบ่งชี้อะไรที่บอกว่ามันเป็นการถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะครับ ก็คืออย่างที่ได้เรียนไปแล้ว ถ้าเป็นสายตรงนะครับ ยิ่งถ้าบอกว่ามีเกิน2คนขึ้นไป นะครับ มีคนหนึ่งเป็นรังไข่ คนหนึ่งเป็นเต้านม หรือว่าเป็น2อย่าง ก็ได้นะครับ หรือ ในคนคนเดียวเป็น2อย่างก็มีนะครับ คนเดียวเป็นทั้งเต้านมรังไข่นะครับ หรือมีคนใดคนหนึ่งเป็นตอนอายุน้อยกว่า 40 อันนี้ก็น่าสงสัยแล้วนะครับ หรือเป็นมะเร็งเต้านมสองข้างอันนี้ก็มีนะครับ หรือมี ญาติผู้ชายเป็นมะเร็งเต้านม เช่นมีพี่ชายเป็น มีสามีเป็น โทษ พูดผิด มีบิดาเป็นนะ สามีไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ก็แปลว่าเกี่ยวข้องกับพันธุกรรมนะครับ ให้ระแวงเอาไว้ ให้สงสัยไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สูตรคำนวณอาจจะมองไม่เห็นผมก็ไม่ได้ตั้งใจให้ดูเท่าไหร่ เพียงแต่ให้ตั้งใจจะโชว์สไลด์นี้แค่บอกว่า มีการตั้งสูตรขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลย เวลาที่เราจะคำนวณความเสี่ยงของมะเร็งเต้านมนะครับ แต่อันที่เป็นที่นิยมแล้วก็ยอมรับกันมากที่สุด ชื่อว่า Gail Model นะครับ อันนี้เป็นของ สถาบันมะเร็งของประเทศอเมริกานะครับ รวบรวมข้อมูลคนไข้ประมาณ ประชากรไม่ใช่คนไข้ ประชากรประมาณเกือบ1ล้านคนนะครับ แล้วก็ติดตามไปเกิน10ปี แล้วก็ดูว่าคนไหนเป็นมะเร็งบ้าง แล้วเขาก็เก็บฐานข้อมูลว่า อายุเท่าไหร่ มีเมนมาอายุเท่าไหร่ กินฮอร์โมนไหม เคยผ่าตัดเต้านมกี่ครั้ง เก็บทั้งหมดมาเนี่ย แล้วก็เข้าไปคำนวณเป็นสูตรออกมานะครับ อันนี้ก็คือ ถ้าใครอยากคำนวณความเสี่ยงตัวเอง ก็เข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะครับ Breast Cancer Risk Tool นะครับ เป็นของ สถาบันมะเร็งของอเมริกานะครับ ข้อมูลที่เขาจะให้ใส่เข้าไปก็จะมีอยู่ประมาณ 8 ข้อนะครับ เช่นประวัติตัวเองเคยเป็นมะเร็งเต้านมมาข้างหนึ่งหรือเปล่า หรือเคยตอนเด็กๆเคยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองแล้วฉายแสงที่หน้าอก หรือเคยตรวจพบยีนผิดปกติทางพันธุกรรม อายุก็มีความสำคัญนะครับอายุที่เมนมาครั้งแรกนะครับอายุที่มีลูกคนแรก นะครับอันนี้ก็มีความสำคัญนะครับ ประวัติญาติระดับต้นเป็นมะเร็งเต้านมเคยผ่าตัดชิ้นเนื้อหรือก้อนที่เต้านมไหมแล้วก็เชื้อชาติอะไรนะครับ คือเชื้อชาติเนี่ยปรากฏว่าคนเชื้อชาติเอเชียเนี่ย จะมีความเสี่ยงมะเร็งเต้านมน้อยกว่าคนคอเคเชียนนะครับคนผิวขาว แต่ที่เสี่ยงสุดคือพวกยิว นะครับคนยิวจะมีความเสี่ยงมากกว่าเพราะยิวเนี่ยเขาจะ แต่งงานกันอยู่ในสายพันธุ์เขาเพราะฉะนั้นเชื้อยีนที่ไม่ค่อยปกติเนี่ยก็จะวนเวียนกันอยู่ในนั้นนะครับเขาจะไม่ค่อย cross สายพันธุ์นะครับงั้นตอนนี้เชื้อชาติมีความสำคัญเหมือนกันนะครับ โอเคแหละเราเข้าไปใส่ข้อมูลดูแล้วปรากฏว่าเขาจะคำนวณออกมาให้นะครับว่าที่5ปีข้างหน้าเนี่ยโอกาสในการเป็นมะเร็งเต้านมของเราเท่าไหร่นะตัวเลขมันจะออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ 1% 2% 3% 4% นะครับ ทีนี้ถ้าตัวเลขเกินหรือเกือบ 2% เนี่ยก็จัดว่าปีความเสี่ยงสูงแล้วโหลองนึกดูเราใส่ข้อมูลเข้าไปอีก5ปีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมเกิน 2% อันนี้ก็ฟังดูน่ากลัวแล้วนะครับงั้นข้อแนะนำก็คือว่าก็ควรจะเข้ารับการตรวจนะครับพบแพทย์ที่ชำนาญ หลายๆครั้งถ้ามีประวัติ ครอบครัวอย่างที่บอกมานะครับมีญาติเป็นตอนอายุน้อยหรือเป็นหลายคน ก็อาจจะต้องตรวจทางพวกพันธุกรรมตรวจยีนนะครับ และข้อสุดท้ายที่วันนี้จะพูดก็คือเรื่องการให้ยากับการผ่าตัดเพื่อป้องกันมะเร็งนะครับ การให้ยาเพื่อป้องกันมะเร็งเต้านมบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนมีเคยได้ยินไหมฮะ อยู่ๆมาบอกดีๆอยู่ไม่ได้เป็นมะเร็งเนี่ยแต่หมอบอกให้กินยาเพื่อไม่ให้เป็นมะเร็งเต้านม น้อยเนาะเราไม่เคยได้ยินนะครับแต่จริงๆมีการศึกษาเรื่องนี้มายาวนานแล้วนะครับ แล้วก็มียาที่ได้รับการพิสูจน์แล้วด้วยว่าสามารถป้องกันมะเร็งเต้านมได้นะครับ ก็จะแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มที่ให้ในคนวัยก่อนหมดประจำเดือนนะครับชื่อยาก็เป็นยาที่เรา หลายท่านอาจจะทราบชื่อยาทามอกซิเฟนนะครับเป็นยาต้านฮอร์โมนที่เราใช้รักษามะเร็งเต้านมนี่แหละครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นคนสตรีที่ ถ้าเกิดเป็นอยู่ในวัยหลังหมดประจำเดือนก็จะเป็นยาอีก 2-3 ตัวที่เหลือนะครับลาล็อกซิฟีนนะครับหรือพวกยา aromatase inhibitor ลาล็อกซิฟีนเนี่ยเป็นยาที่ใช้เสริมกระดูกพรุนนะครับพวกหมอ ortho เนี่ยชอบให้นะครับแต่มันมีผลพลอยได้ช่วยป้องกันมะเร็งด้วยนะแต่ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนยา2ตัวนี้เป็นยารักษามะเร็งเต้านมนะครับแต่ก็มีคนเอามาวิจัยว่า ใช้กินตั้งแต่ก่อนยังเป็นมะเร็งเนี่ยช่วยป้องกันได้ไหมนะครับ ส่วนที่เหลือนี่เป็นพวกยาที่ยังอยู่ในขั้นตอนวิจัยนะครับ มีคนวิจัยขนาดบอกกินยาเบาหวานเมทฟอร์มินเนี่ยช่วยลดมะเร็งเต้านมได้แต่อันนี้ยังไม่ได้แนะนำให้ทานนะฮะยังอยู่ในขั้นตอนวิจัย ยาลดไขมันแอสไพริน นะยาพวกอนุมูลของอนุพันธ์ของวิตามิน A นะครับยารักษาสิวเงี้ยแต่ว่าพวกนี้ยังอยู่ในขั้นตอนวิจัยนะครับ ครับมีการศึกษายาวนานมาแล้วครับถ้าดูปีพศเนี่ย2000 ตั้งแต่คศ2005 15 ปีที่แล้วตีพิมพ์ผลงานหลังจากที่ติดตามผู้ป่วยมาประมาณ10 ปีก็คือต้องเริ่มมาก่อนหน้านั้นอีกเป็น 20-30 ปีนะครับ เอาคนธรรมดามาเนี่ยที่ยังไม่เป็นมะเร็งแล้วมาดูตามความเสี่ยง ถ้าเขาเสี่ยงสูงนะตามเกลโมเดลที่ผมบอกเมื่อกี้ ก็แบ่งคนไข้เป็น2กลุ่มกลุ่มหนึ่งทานยากลุ่มหนึ่งไม่ทานนะครับ ก็พบว่ากลุ่มที่ทานยาเนี่ยกลุ่มที่ทานยาคือเส้นดอทสีดำๆเนี่ย ลดความเสี่ยงของมะเร็งเต้านมลงได้ 43% นะครับ ลดความเสี่ยงของมะเร็งเต้านมระยะศูนย์หรือระยะไม่ลุกลามลงได้ประมาณ 37% ก็คือตัวรวมๆตัวเลขจะอยู่ประมาณ 40% ซึ่งฟังดูดีนะก็คือ ถ้าเราความเสี่ยงสูงเราทานยาตัวนี้ความเสี่ยงเราลดลง 40% นะครับแต่ต้องทาน5 ปีวันละ1 เม็ดนะครับ <coughs> ครับก็มีนัยสำคัญทางสถิติให้เห็นนะครับ ฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับที่เขาอัปเดตหลังจากปี 2005 เนี่ยก็ยังยืนยันว่าตัวยาเนี่ยลดความเสี่ยงมะเร็งเต้านมลงได้ ตัวเลขขึ้นไปอีกเป็น 49% นะครับแต่ว่าจะมี แต่ต้องมีข้อแม้นะครับต้องเป็นคนที่มีความเสี่ยงสูงนะครับโดยเฉพาะถ้ามีรอยโรค เป็นกลุ่มนี้นะครับอันนี้เป็นศัพท์ทางการแพทย์เป็นถ้าพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือว่า เวลาผมอธิบายคนไข้ผมก็จะบอกว่าผลชิ้นเนื้อของคุณเนี่ย ยังไม่ได้เป็นมะเร็งแต่ว่าเป็นเซลล์ที่แบ่งตัวเร็วผิดปกตินะครับก็คืออันเนี้ย atypical hyperplasia แบ่งตัวเร็วผิดปกติ ซึ่งถ้าทิ้งเอาไว้ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยโอกาสเป็นมะเร็งเนี่ย สูงกว่าคนทั่วๆไปประมาณ 4-8 เท่านะครับ งั้นถ้าทานยาตัวนี้มันจะลดลงไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ก็จะมีทั้งคนไข้ที่ไม่ทานบอกไม่เอาขี้เกียจทาน กับคนไข้ที่ทานนะครับ เท่าประสบการณ์ของผมที่ให้ยากลุ่มนี้ไปในคนที่ทานเนี่ยประมาณ 8-90 รายเนี่ยก็ยังไม่เคยมีใครเป็นมะเร็งเต้านมนะครับ งั้นตรงนี้ก็ ผมก็จะแนะนำเฉพาะในเคสพวกนี้ครับเพราะว่าความเสี่ยงสูงนะครับ อย่างไรก็ตามขีดเส้นใต้ ยาตัวนี้มีผลข้างเคียงนะครับ ก็คืออาจจะมีอาการร้อนวูบวาบไวทอง มีเลือดแข็งตัวง่าย เกิดลิ่มเลือดนะครับ แล้วก็อาจจะต้องคอยตรวจเช็คตรวจภายในดูเรื่องของเยื่อบุโพรงมดลูก เพราะว่ามีอัตราการเกิดมะเร็งโพรงมดลูกได้ประมาณ 1 ใน 2,000 นะครับ ไม่น้อยไม่เยอะแต่ว่าต้องคอยตรวจนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือคำแนะนำที่ทาง American Cancer Society แนะนำนะครับ ก็คือตัวยาทามอกซิเฟนให้ทาน 1 เม็ดวันละ 1 เม็ด 5 ปีนะครับ ในสตรีวัย 35 ปีขึ้นไปที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ ข้อแม้คือต้องไม่ให้กินร่วมกับยาคุมกำเนิด เพราะมันก็จะไปต้านฤทธิ์กันนะครับ เข้ารับการตรวจภายในทุกปี แล้วก็ไม่แนะนำในคนที่มีประวัติเสี่ยง พวกเลือดอุดตันง่าย เช่นเคยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต เคยมีขาบวมจากเส้นเลือดดำที่ขาอุดตันนะครับ หรือว่าตั้งครรภ์ก็ตั้งครรภ์ไม่ได้นะครับ ระหว่างทานยาตัวนี้นะครับ ตัวยาอีกตัวหนึ่งผมว่าเวลาอาจจะไม่พอ แต่ว่า ผมให้ดูคร่าวๆก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ตัวยาตัวนี้ก็ใช้ในคนที่วัยหมดประจำเดือนได้นะครับ แล้วก็ช่วยเสริมกระดูกด้วยนะครับ แต่ว่าข้อระมัดระวังก็จะคล้ายๆกับตัวยาทามอกซิเฟนนะครับ ปัจจุบันก็ตัวยาตัวนี้มีนะครับ คุณหมออย่างที่ได้เรียนไปคุณหมอต่อมไร้ท่อ คุณหมอวัยทองเนี่ยชอบสั่งให้คนไข้ทานเพื่อในคนที่มีภาวะกระดูกพรุนนะครับ ผลช่วยเหลือผลดีของมันในการคือช่วยลดการเกิดมะเร็งเต้านมด้วยนะครับ โอเคครับ อีกการหนึ่งคือเป็นเรื่องของการผ่าตัด หลายท่านอาจจะ บอกว่า ไม่เอาละ กลัวมากนะไม่ต้องตรวจนู่นตรวจนี่ละตัดเต้านมออกให้หมดไปเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเป็นมะเร็งเต้านมนะครับ จริงๆเราไม่ได้แนะนำคนไข้ที่มาขอแบบนี้ทุกรายนะครับ เพราะว่าการผ่าตัดทุกการผ่าตัดมีความเสี่ยงนะครับ แต่อย่างไรก็ตามจะมีรายที่มีความเสี่ยงสูงมากนะครับ เช่นมีประวัติครอบครัวเข้าเกณฑ์นะครับ หรือว่าไปตรวจพบยีนผิดปกติ พวกนี้เราก็จะบอกว่าคุณควรจะผ่าตัดเต้านมออกให้หมดสองข้างนะครับ โดยอาจจะร่วมหรือไม่ร่วมกับการเสริมเต้านม แล้วแต่ว่า รูปลักษณ์มีความหมายกับคุณมากน้อยแค่ไหน ความพึงพอใจของเรามากน้อยแค่ไหนนะครับ อย่างผมเจอคนไข้เมื่อวานอายุไม่มาก ตัดเต้านมออกสองข้างโดยไม่เสริมเลย เขาบอกชีวิตตอนนี้เขามีความสุขมากเลย ใส่เสื้อผ้าสบายมากเลย ประหยัดเงินไปเยอะเลยนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แต่หลายท่านก็อาจจะต้องการให้มีรูปลักษณ์อยู่นะครับ การผ่าตัดรังไข่ออกก็มีความสำคัญนะครับ ในกรณีถ้าพบยีนผิดปกติ ก็ต้องเอารังไข่ออกด้วย ไม่ใช่แค่เอาเต้านมออกนะครับ อย่างอันนี้ก็เป็นภาพของคุณสุภาพสตรีที่ตรวจพบว่ามียีน BRCA1 mutation นะครับ อายุไม่มากนะครับงั้นวิธีทำก็คือเราคว้านเนื้อเต้านมออกหมดนะครับ จนถึงไหปลาร้าเลยนะครับจนถึงกลางหน้าอกตัดออกสองข้างเก็บบริเวณลานหัวนมแล้วก็ โทษ พอดีรูปมันหายไป โทษที มันเลื่อนไปเรื่อยๆอ่ะ <laughs> กลับไปได้ไหมฮะ กลับไม่ได้แล้ว โทษ อันนี้ก็คือเป็นรูปหลังจากเสริมแล้วพอดีผมจะโชว์รูปหลังจากเสริมแล้วให้ดูก็คือเราลงแผลใต้เนื้อ ใต้ฐานลานหน้าอกนะครับแล้วก็คว้านเนื้อข้างในนี้ออกหมดแล้วก็ทำการเสริมเต้านมด้วยถุงซิลิโคนนะครับ อันนี้ก็เป็นการทำทั้งสองข้างพร้อมกันนะครับ โดยสรุปนะครับเอาเรื่องป้องกันมะเร็งเต้านมก่อนนะครับ ก็ ผู้หญิงทุกรายนะครับ ถ้า เข้าวัยเจริญพันธุ์ก็ควรจะประเมินความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเต้านมของแต่ละท่านนะครับ โดยอาจจะใช้เครื่องมืออย่างที่บอกนะครับถ้าใช้เน็ตเป็นก็เข้าไปในเว็บไซต์เข้าไปคีย์ข้อมูลก็จะได้ตัวเลขความเสี่ยงออกมานะครับ หรือเอาคร่าวๆก็ดูประวัติญาติพี่น้องก็ได้ว่ามีใครเป็นบ้างเป็นตอนอายุเท่าไหร่เป็นกี่คนนะครับมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ในการประเมินหลายอันนะครับ หรือถ้ามีการไปเจาะชิ้นเนื้อตรวจชิ้นเนื้อออกมา ก็ปรึกษาคุณหมอว่าชิ้นเนื้อของเราเนี่ยมันเป็นชิ้นเนื้อประเภทเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเต้านมไหมนะครับเซลล์ที่บอกว่าเซลล์แบ่งตัวเร็วผิดปกติไหมนะครับ แล้วก็วางแนวทางในการป้องกันและลดความเสี่ยงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมควบคุมน้ำหนักตัว ย้ำนะครับควบคุมน้ำหนักตัวมีความสำคัญการให้ยา กับการผ่าตัดจะแนะนำในรายที่มีความเสี่ยงสูงเท่านั้นนะครับไม่ได้แนะนำให้คุณผู้หญิงทุกคนไปทำนะครับหรือว่ารับประทานยาเพราะว่ามันก็มีผลข้างเคียงนะครับ โอเคครับก็ อันนี้ก็เป็นแนวทางสำหรับทุกท่านเลยนะครับน้ำหนักตัวเหมาะสมดำเนินชีวิตกระฉับกระเฉงออกกำลังกายสม่ำเสมออย่างน้อยสัปดาห์ละ 2-3 วัน 3-4 วันครั้งละประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับรับประทานอาหารให้มีสัดส่วนผักผลไม้เสมอครบ5หมู่นะครับหลีกเลี่ยงการใช้ยาคุมกำเนิดหลังอายุ 35 นะครับ ทุกวันนี้ผมก็ยังเจอคนใช้ยาคุมกำเนิด 30 ปีจนอายุ 55 อยู่นะครับ ก็ช่วยเตือนฝากกันเตือนด้วยนะครับใครรู้จัก เพื่อนๆใครยังฉีดยาคุมกินยาคุมอยู่ เลิกใช้ซะปรึกษาคุณหมอที่ดูแลว่ามีวิธีการอื่นไหมนะครับ หรือถ้าตอนเข้าวัยทองมีอาการวูบวาบมากมีกระดูกพรุนมากนะครับก็อาจจะต้องใช้ยาทดแทนฮอร์โมนช่วงสั้นๆแต่ก็ไม่ควรนานเกิน2 หรือ 3 ปีขึ้นไปนะครับ พยายามงดหรือลดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็ควบคุมโรคร่วมอื่นๆนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ แนวทางที่จะให้มีสุขอนามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ โอเคครับก็ขอจบใน session นี้ก่อนนะครับ